สวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เป็น Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า แท้เลยนะครับ จะปั๊มติดข้างเครื่องเรียบร้อยนะฮะตัวนี้จะทำการจัดส่งไปสระบุรีนะฮะ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ จะแถมอุปกรณ์ตัดครบชุด ใบมีดสายสะพายและประแจนะครับ ตัวนี้สินค้าเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท ถือว่าสวยใสเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทเครื่องดูนะฮะ ก่อนส่งจะทำการ test เนี่ยฮะ เสียงเงียบเลยครับ ไม่มีควันไม่มีหลวมเลยนะฮะ ใช้งานยาวๆเลยครับ ฟังเสียงเครื่องนะฮะ เสียงเงียบเลยครับเอาปิดสวิตช์ เนี่ยลองสตาร์ทใหม่ฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ สตาร์ทติดง่ายไม่ต้องผสม autolube นะครับ ในการขนส่งผมจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ